สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะหว่านแหน้ำคลองน้ำครับคลองน้ำติดถนน <laughs> คลองน้ำติดถนนมาสามคนนะมื้อนี้พุ่นพานอุ้มล่ำแล้วครับได้ปลาจระเม็ดสองตัวแล้วพุ่น พานนุ่ม ไอ้นุ่มลอยเกินทั้งสองคนนะครับเนาะ หนุ่มทุ่งกุลาร้องไห้ครับ <laughs> มานำกันสามคนนะครับเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่ามันสิมันหรือว่ามันมื้อนี้ไปครับ เอามาพี่น้องจอบบ้านเอาน้ำเนาะจอบบ้านเอา พานอุ้มใส่ก่อนเลยมาหอดมาท่านในตั้งกล้องเงือพานอุ้มนำแล้วกี่ต้มกันเลิกมาท่านว่าได้ปลาจนเลนมาสองตัวนะครับเนาะมามาจอบบ้านน้ำกันเลยครับ ปลาจระเม็ด ได้ลงได้ผมยังยางลงได้แล้วนี่ ลูกบอลเหรอป้ามัน ไปบอล ได้ปลา บ่รู้ปลาหยังจิ้มน้ำพี่น้องเดี๋ยวกล้องให้ไปใกล้ครับ เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเห็นมันขึ้นจิ้มน้ำเนาะจิ้มน้ำบ๊อบค่อยๆครับ โอ้ขี้ตม ยางเลิกเลย ข้างล่างก็มีต้นไม้ครับเฮ้อ โอ้ยขี้ตมเลิกปานนี่ อันอุ้มก็เอาปลาได้เนาะ
กูมาเล่นนี่ยังวะ
ผู้ใดพามา ผู้ใดเป็นคนหาไม้
โอ้
โอ้ มีต่อยไม้เดี๋ยวมาไปจะเข้าครับเฮ้ยบุญทางบุญสางแหกันสัวๆอยู่ ตมมันเลิกเนาะเดี๋ยวเหยียบแหแห้งเดี๋ยวมันขาดครับ
มาจับไว้ซื้อจับไว้ซื้อเดี๋ยวกูจะ จับไอ้นั่นไว้ซื้อ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ว่านแหมาจนแล้วนะครับเนาะตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้วครับแต่ว่ากล้องมันถ่ายไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันตัดครับมันฮ้อนถ่ายไปมันก็ตัดไปเนาะแต่ว่าก็ได้ปลาหลายเติบด้วยครับแต่มันก็ไม่มีปลาใหญ่ดอกมีแต่ปลาจระเม็ดกับปลาสลิดครับพี่น้อง มันเจาะบ่อนจะเข้าครับพี่น้องครับ โอ้จอบโดนเหรอพี่น้อง บ่บ่อนเนาะบ่อนกับบ่อนไกลๆครับเดี๋ยวลองบ่อนบ่อนบัวกอบัวของดีพวกเราเนี่ยกอบัวนี่ข้างหน้านี่ครับ ปลาป่ะ มันบ่อนกับไปบ่อนทางอื่นนะครับ นี่ครับพี่น้องสรุปผลงานหว่านแหมันนี้ครับเบิดมือเลย ได้ปลาคอตัวหนึ่ง อันนี้ปลาอีจนปลากระสงนะครับเนาะตัวสำคัญเลยกับปลาคอนี่ใหญ่เติบอยู่ครับ ประมาณ แหะโลไปแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบเกือบโลเนาะ แล้วก็มีนี่ครับปลาจระเม็ดหลายอยู่ครับปลาจระเม็ดกับปลา ไอ้ตองไก่เนาะนี่ นี่ครับ ปลาสลิดก็มี จระเม็ดนี่ครับงามๆอยู่ ประมาณห้าหกโลอยู่ครับบ้านสองคนกับพันอุ่มนี่ปลาตองก็มีครับ ปลาสลิดก็มีนี่ตัวงามครับนี่ตายเบิดแล้ว บ้านแห่เบิดมือถ่ายคลิปบ่ได้นะครับเนาะถ่ายคลิปยาวบ่ได้เนื่องจากว่า อากาศมันร้อนครับ กล้องมันตัดเนาะมึงให้เบิ่งจระเม็ดครับนี่ จระเม็ดหลายอยู่ครับนี่เห็นบ่นี่ครับ หมันอยู่ครับหมันอยู่ พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่ครับ <laughs> คลิปยาวบ่ได้นะครับเนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์มันตัดมันร้อนโพดนะครับเนาะนี่ปลาคอโอเคครับผม ถือว่าหมันอยู่ครับนี่ประมาณห้าหกโลอยู่ครับโอเคครับผม ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือผลงานร่วมของการหว่านแหมือนี้นะครับเนาะ ก็ได้ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่งกับปลากระสงตัวหนึ่งนะครับเนาะตัวสำคัญกับปลาคอใหญ่นั่นแหละปลากระสงหรือปลาจนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีปลาจระเม็ดปลาสลิดปลาตองไก่ปลาขาวปลากิเดือดนะครับเนาะนั่นแหละครับผลงานรวมๆแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับเนาะตอนหว่านแหนี่กล้องมันถ่ายบ่ได้นะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำด้วยครับเด้อแต่นี่ก็คือสรุปผลงานในเบื้องนั่นแหละครับ จะได้ก็ขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันพอกันไม่คลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ